น้องออม
คิดดูว่าน้ำมันไหลมาแรงแค่ไหนอะ
น้องออม เอาเสียงหน่อย
ใช่นี่คือสภาพของปลาโลมา
เสียงมันเข้าออม
เนี่ยไม่ใช่อะไรจะยืนให้ดูว่ามันลึกประมาณนี้ เหรอ ใช่ นี่คือพี่ยืนแล้ว อุ้ยเต้ลองลงมาดู เต้ลงข้างหน้าพี่ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ต้านพี่ด้วยขออภัยนะบอกก่อนว่าตรงเนี้ยน้ำมันตื้นแล้ว
โอ้ยมันนั่งแล้ว ไอออมช่วยพี่หาไม้แขวนหน่อยดิ
ใช่แล้ว มีผู้ปกครองห้ามลง
ก็นอนพักก่อนเดี๋ยวแล้วค่อยไปตาก
น้องตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร หนูบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะถอดเสื้อชูชีพนะคะ เพราะว่าหนูสามารถยืนได้
<coughs> ใน วันนี้พี่จะพาทำเบ็ดไมโครโฟนใหม่ที่เบ็ดที่เพิ่ง add เข้ามาใหม่ในเกมเมื่อกี้ภูเขา
โอเคลงเสร็จแล้วไปละ
อืม สวัสดีพวกกลายเป็นหมาป่าเดียวดายแล้ว
นี่เต้ลองลงมาดูเนี่ยพี่ยืนแล้วมันถึงอกพี่เองแล้วค่อยลงนะจ้าน้องชาย
วันนี้พี่จะมาทำเบ็ดไมโครโฟนเว้ยซึ่งเป็นเบ็ดลับที่เพิ่ง
เว้ย
add เข้ามาเว้ย
เห็นไหม
ซึ่งพี่ก็พอรู้วิธีทำแล้วแหละเอาเป็นว่า
มันตื้น
เองทำตามพี่ได้เลย แต่ว่าพี่จะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟรวมนะพี่จะไปอยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนพี่
ใช่ผมพยายามดันลง
พี่อาจจะไปอยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนพี่นะเพราะว่ากัน lag เพราะว่า
ถอดชูชีพคือถึงพื้นเลยแค่ข้อคอ
มันถ้าพี่อยู่ในเซิร์ฟรวมอ่ะมันจะกระตุกเว้ยแล้วซึ่งไอสิ่งที่พี่ต้องหา
ใช่แต่เกิดไปตรงนู้น
มัน
เต้จะอยู่ตรงนี้ไหมหรือเต้จะเล่น
มีของสามชิ้นนั้นที่เราต้องหา
พี่ว่าพี่จะขึ้นไปใส่เบ็ดตกปลา
เดี๋ยวพี่จะบอกให้มีอะไรบ้างไปละอ่ะหาแล้วไป
แต่พี่ใส่ไม่เป็นนะ
ซึ่งวันนี้พี่อยากให้พวกเองช่วยพี่ทำเบ็ดหนึ่งหน่อยคือพี่ไม่มีของทำเบ็ดเว้ย
ได้โอเคงั้นหนูกับเต้จะขึ้นไปก่อนเมื่อกี้ก็แบบลงมาเชยชมน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำมันเย็นสบายมาก
ซึ่ง พี่ก็ตั้งใจว่าจะค้าเบ็ดเพิ่มหน่อยเพราะเดี๋ยวว่าพี่จะทำ
โอเค
กูไม่มีแฟนแล้ว คือพี่ตั้งใจจะทำเบ็ดเพิ่มเบ็ดเพิ่มสักหน่อยเบ็ดเพิ่มอ่ะ
ทุกค น
เพื่อจะเอาไอ้เบ็ด100%อะไรนั่นน่ะที่เขาบอกเบ็ดมันหายากมากอะเบ็ดมันโกงด้วย
เมื่อกี้หนูจะตั้งกล้องตรงนี้ แล้วหนูเราจะกดไล่เต้มัน
เอากูปิดเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย
ไอ้เต้ปอน
โอ้ตายพี่จำได้พี่ปิดกราฟิกสูงแล้วนี่ของฟิชอะ
ชาติหนู
เดี๋ยวปิดก่อน ปิดไงอะ
ได้ยินแล้วหนูบอกว่าอุ้ย แล้วไอ้เต้มันหันมาหัวเราะกับหนู อุ้ยเต้ตดอ่ะไม่เต้มันตดใส่พี่อ่ะ ตดไม่ผิด โอ้ยเต้อัปรีมากเลย
ทำวิธีทำให้เล่นแบบฟิตเก่งขึ้นทำยังไงครับก็ต้องฟาร์มครับ
นี่เดี๋ยวหนูจะใส่เบ็ดของหนูเป็นเหยื่ออันนี้ นี่ เต้ทำให้พี่หน่อยได้ไหมพี่ทำไม่เป็นอ่ะ ไม่ก็ทำพี่ไปตกพี่จะได้ไม่เป็น
อ้าว
เกย์นั้นไว้มาที่แบ็คอะ
โอเคพี่ว่าพี่เผลอไปเปิดกราฟิกสูงของเกมอ่ะ
โอ้ยฉันก็เคยเกย์อยู่แล้ว
มันให้พี่กิน FPS มากๆเลยตอนเนี้ย ซึ่งวันนี้พี่จะ พามาทำเบ็ดใหม่เว้ย
เป็นการ
เบ็ดมันก็ไม่ได้ดีหรอกน้องแต่ว่ามันเป็นเบ็ดสะสมมาน้อง ซึ่งพี่มีอยู่หลายเบ็ดเลยที่พี่อยากทำมันอ่ะ
ใช่
เบ็ดหอกเขียวอะอย่างแรกเราต้องมาคุยกับ NPC หรือว่าคุยกับเจ้าหมอนี่ก่อน
โอเคเดี๋ยวหนูก็จะหวัง
อย่างโอ้โหเกมแหลกมากเพราะกูเผลอไปเปิดภาพสูงมาตะเกียอย่างแรกเราต้องมาคุยกับพ่อหนุ่มนี่ก่อน พี่พอรู้วิธีทำเบ็ดแล้ว คร่าวๆนะ เนี่ย นี่ <coughs> วันนี้คือวันแรกไม่ชอบเท่าไหร่
เซียนเต้ตีไปแล้วครับ
เออ เราต้องคุยกับไอ้เจ้าเหมือนจะเป็นเบ็ด
เราจะมาลองดูกันว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่าหรือไม่ได้
limited ด้วยพี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ให้พี่ให้เดานะเบ็ดนี้น่าจะเป็นเบ็ดจำกัดเวลา
ไม่มีปัญหา
นี่ตามนี้
เจ้าของ
พี่ได้ quest มาแล้ว quest มันให้หาปลาปักเป้า เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นปลาปักเป้าใช้ น่าจะเป็นปักเป้าใช้นี่นะ
ใหม่นะครับผมเบ็ดนี้มัน
เราต้องการ <coughs> ปักเป้า
ไม่เคย
น่าจะเป็นปักเป้าใช้นี่นะอันนี้น่าจะเป็นใช้นี่อันนี้ไม่แน่ใจนะ ดีครับดีครับ
ระหว่างที่หนูกับเต้
วันนี้พี่จะมาทำเบ็ดใหม่เว้ย
กินขนมไทโย
ซึ่งใครมีของทำเบ็ดอะไรก็บอกพี่นะพี่รับนะครับ
ชมพูกับสีฟ้าแต่ซองนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
คือน้องตอนนี้คือพี่ อยากได้ไอตัวนี้มากอะไอมังกรตัวสีแดงอะ
ของรส
ที่มันเอาไว้ทำเบ็ด หอกสีแดงอะเฮ้ยหอกเขียวอะ ถ้าใครมีบอกพี่ได้นะอย่างแรกพี่จะไปที่มอสโกปก่อนเพื่อไปหาปูไปใช้กรงปูจับปูที่มัดโกปอะ
นะคะสามารถอุ้ยมันมีนี่นะคะของ
แล้วเราต้องไปหาน้ำวนด้วยเพราะของที่ต้องใช้คือน้ำวนเหมือนกัน <coughs> พี่จะไปตกปลานั่นนะ
ถ้าใครอยากกินก็ต้องลองกันนะคะแต่จะบอกว่ามันอร่อยมากวันนี้หนูก็มาสองอันแล้วก็
อะไรเหรอ เราจะหาเป็นกรงปูมันเป็นปูชนิดหนึ่งพี่ไม่รู้ปูอะไรเหมือนกัน
มาให้อย่างดีเลย เพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็จะฉีกนี้ ASMR
คงปู อะไรเนี่ย
นี่ไม่ได้โม้ไปเรื่อยเลยมันก็จะมีสองรสชาติในแก้วหนึ่งคือ เลมอนโซดาแล้วก็โคโคล่านะคะอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลอง
เดี๋ยวว่าเป็นกรงปะการังแล้วกัน
โคโคล่า
ปูไม่น่าหายากหรอกพี่ว่าปูที่ได้จากกรงที่มาสโกปอะ เป็นตกเบ็ด กบปลาเบ็ดตกปลามังกรที่รอแอดมิน
นี่ตั้งใจขายมากนะถ้าใครกด
อะไรคือเบ็ดตกปลามังกรที่รอแอดมิน อะไรดีเบเกอร์เหรอ
ไทโยเจลลี่ก็สามารถไป
ดีเบเกอร์เหรอดีเบเกอร์รอพี่มีแล้ว
ใน TikTok ใน IG รู้เหมือนกันอะ
ตอนนี้พี่ <coughs> จะต้องไปที่ โลสเอาโลสลิเบเพื่อไปหาปักเป้าอ่ะมันต้องการใช้นี่ไหมอ่านก่อน เนี่ยมันต้องการเป็ดด้วยเป็ด <coughs> เป็ดที่เกาะน้ำบนอ่ะน้องเราต้องการไปหาไอ้เป็ดลูกเป็ดที่เกาะน้ำบนด้วยที่เราต้องเป็ดระดับดีเจนอ่ะ <coughs> ไงเก
คุณกินแซ่บเลย
ไงไอ้แก่ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปที่โลสลิปเบย์ก่อนเพราะว่าตอนนี้น้ำบนอ่ะหรือว่าไอโซเนตยังไม่เกิดเดี๋ยวพี่จะไปที่โลสลิปเบย์ก่อนเพื่อไปหาปักเป้า สิ่งที่มันต้องการน่าจะเป็นปักเป้าธรรมดาแหละน่าจะไม่ใช่ปักเป้าใช้นี่ <coughs> แต่ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวเปิดใช้นี่แหละ โทเทมโทเทมโทเทม พี่เกิดก่อนกู พี่เกิดก่อนกูนะ ฮอ เป็นปลาปักเป้าหายากนะ ไม่มันเป็นปลาปักเป้าธรรมดาไม่ใช่เหรอ มันก็คือปลาปักเป้าธรรมดาไม่ใช่ไง
ไอ้บ้า มันกินไม่หมดเลย
เดี๋ยวพี่จะใช้เบ็ดที่เกี่ยวติดการติดใช้หนี้ด้วยกัน เบ็ดไหนดี เอาเป็นเบ็ดเวลพันแล้วกัน เบ็ดมันติดใช้หนี้ง่าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชายใจเย็นพี่ชายใจเย็นสั่นหนักมาก ติดแต่เบซึม ไม่มีวันหาง่ายๆหรอก เล่นด้วยพี่ชายได้ครับ น้องเอ็งมีของทำเบ็ดเออ <coughs> เอ็งมีของทำเบ็ดอันนี้ไหมน้องเออเบ็ดไอเบ็ดหอกเขียวอ่ะ เห็นไหมน้องมันเป็นปลาเป้าธรรมดาเราต้องไปตกปักเป้าก่อนน้อง เห็นไหม มันคือปลาปักเป้าธรรมดาน้องมันไม่ใช่ปลาปักเป้าอะไรเลย อ๋อมันช่วยพี่หาไม้แขวนหน่อยสิ เดี๋ยวพี่กลับไปที่มอสโกก่อน เองรับ quest ถูกไหมอะ
แล้วก็เลือกตัวไป ไม่ขึ้น
ช่วยกันหาหน่อยไม่ได้เหรอทั้งวันยายก็เรียกแต่พี่ไหนเรื่องนู่นเรื่องนี่เนาะ
มาเลือกซื้อ เลือกเขามีใคร
วันเกิดเอง14กรกฎาคมใช่ไหมใช่วันเกิดกู14กรกฎาคม
บอกชื่อแล้ว ตัวเท่าไหร่
ต่อไปเป็นปู เดี๋ยวเปิดกรงหามันก่อน
ยังไง
มันไม่รู้มันออกง่ายไหมไอ้กรงไอ้ปูตัวน่ะ ก็น่าจะง่ายแหละมันเป็นปูจากกรงอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ ผมไม่ได้
เกิด15
อะไร
มันปู มันต้องการปูอะไรอ่ะเฮ้ยกูเออเนี่ยได้แล้วได้ละ M MUS
หมอยทะเล
โอ้โหน้องเวลน้อยมาก โอเคพี่ได้ปูที่ต้องการละ ตัวสุดท้ายเป็ดที่ไอโซเนต <coughs> เดี๋ยวพี่มานะ
เราจะต้อง
<coughs> เดี๋ยวมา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 
แล้ว
<coughs> เฟซมึงชื่ออะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเว้ยเดี๋ยวมา
บอกขอแต่ไอ้ตาปอดเป็ดแล้วเนี่ยเตรียมกลับ พี่เมย์ยังไม่ถามหาเราเลยพี่อูยังไม่โทรมาเลย นี่เก็บอุปกรณ์มืออยู่ที่เบิร์ด เฮ้ยเรามีเสบียงอยู่ แต่ประเด็นคือเครียดมากถ้าสมมติมันต้องมา เราไม่ได้กลับ พี่หมาย เต้พี่พร้อมแล้วสำหรับคนที่เต้เคยตกปลามันไม่ได้มันอยู่ที่ฝีมือคนตีเว้ยถ้าปลามันจะติดหรือปลามันจะกินเบ็ดหรือยังไงมันอยู่ที่คนตี แล้วครับจังหวะนี้โตเต้ขยี้ใจคว้างเบ็ดไปแซว4x800 เมตรพุ่งลง ตอนเป็นมันหมดใช่ไหมแล้วมันก็ติด อย่าตายเลยมันก็จะตกมันก็สะบัดปุ๊บออก เอาเหรอ เข้าใจว่ะแล้วก็นั่งรอกันต่อไป
โอ้ย
นอน
ไม่ใช้เองไว้ที่ตีนเองแล้วไม่ยอมใช้อ่ะโอเคมาแล้ว
ไอ
เดี๋ยวเปิดหาไอโซเนตก่อน ก็จะได้ครบแล้วก็จะไปที่เกาะไม่รู้มันเกาะมันเป็นเกาะเล็กอะแต่ไม่รู้เกาะอะไร
เอามา
ฮัลโหลแชทพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยมาละ เดี๋ยวพี่จะรีไปเรื่อยจนกว่าไอโซเนตจะเกิดขอชื่อเกมพี่ชายอ่าฮะ พี่จะรอคนมาเยอะก่อนดีกว่า
โอ้เขาได้ปลาด้วย
<coughs> พี่ตั้งใจว่าจะรอคนมาเยอะก่อน
โอ้เขา
ชื่อในเกมโอมคือเออนั่นแหละชื่อพี่ add มาเอง
บอกว่าเขาได้ปลาด้วย
อยาก add เล่นกับพี่เองก็ต้องกด add ชื่อพี่มาเองนะพี่คือพี่ไม่ใช่คนที่ add ไปหานะครับ อยากเล่นก็แค่กด add มาเอง
เหรอนี่เห็นไหมพี่เขาขึ้น
ที่ไม่ให้ชื่อด้วยคือต้อง
พี่เขาน่าจะหาเสร็จแล้วส่วนเราก็คงหาต่อไป
ค้นชื่อพี่เองอะ เดี๋ยวตามหาเกาะเล็กก่อนมันเป็นเกาะเล็กๆอะมันเป็นเกาะอะไรไม่รู้พี่ก็ไม่แน่ใจอะมันเป็นเกาะเล็กอะ พี่ก็ลืมอ่านชื่อเกาะไอ้เกาะเออแบบนี้ปะใช่นี่ปะ มันมีแท่นบูชาไหมล่ะ เออนี่ใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วย มันมีแท่นบูชาอันนี้ต้องการปักเป้าปักเป้า เกาะลิงโอ้ยตาย นี่ได้ปักเป้าแล้วใส่ไปเลย เฮ้ย
พี่มาฟังที่
ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ฮัลโหล
quest มันขึ้นว่ากูจับปักเป้าเลยแล้วเนี่ย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
quest ก็ไม่ได้บอกเลยว่าใช้นี่ปักเป้าอ่ะ เฮ้ย ทำไมกูใส่ไม่ได้หรือว่ามันต้องรอสภาพอากาศเลยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ทำไมกูใส่ปลาปักกระเป้าไม่ได้อ่ะ
ขับประตูแล้วเว้ย ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรอนะพี่อู ว้าวเต้เย้ พี่อู พี่ไม่ถามหาเว้ย
ไปน้ำวนเกิดเลยน้ำวนเกิดแล้วอ๋อหรือว่ากูต้องหาของให้ครบก่อนใช่ไหม
เราได้
คือพี่ต้องหาของให้ครบก่อนหรือเปล่า เฟซมึงชื่ออะไร
ของเราในวันนี้
กูเปลี่ยนชื่อไม่กูใช้เฟซเดิมฟังกูนะไอ เหี้ย
แค่น้อง
คือกูเปลี่ยนเฟซเอ้ยกูใช้เฟซเดิมเว้ย
รอ
กูใช้เฟซเดิมแหละแต่ว่ากูแค่เปลี่ยนชื่อกับหน้าปก มึงเคย add กูแล้วมึงเคย add กูไปแล้วไม่ใช่เหรอไอแก่
ที่ได้กลับมาแล้ว
กูใช้เฟซเดิมแหละแต่กูแค่เปลี่ยนปกกับชื่อเฉยตามอนิเมะที่กูชอบดูอยู่
หา ไปถามหาแบบตอนกลางคืนหรือ
add แล้วพี่ชาย
จริง
เดี๋ยวพี่ว่างเมื่อไหร่พี่จะออกไปรับ add นะครับแต่ตอนนี้พี่ไม่ว่างอยู่พี่หาของอยู่
มากเลย
จำไม่ได้โถ่เอ้ยกูว่ากูไม่แปลกใจที่มึงแก่แล้วสมองมึงจะเลอะเลือนเนี่ย กูไม่แปลกใจเลยที่มึงแก่แล้วสมองมึงเลือนได้นะ กูไม่แปลกใจเลยเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวซิว่าไอโซเนตอยู่ไหนพี่กูจะไปหาเจ้า ปักไอเจ้าเป็ด <coughs> เป็ดเอ๊ะเป็ดกูมีป่าวะ เองแก่กว่ากูอีกไม่แก่กว่าวันเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง เป็ด เบ็ด ดัก เออนี่มีเป็ดอยู่แต่มันเป็นเป็ดใช้เนี่ยเนาะอ๋อมันต้องอ๋อลืมไปเราต้องตกมาใหม่เว้ยคือเราใช้ คือ quest ทุกเกมไม่เขียนว่า catch เว้ยที่แปลว่าเราต้องตกเว้ยซึ่ง <coughs> ปลาทุกตัวเราคือเราต้องตกมา MI ทั้งหมดเลยรับชื่อหน่อยเดี๋ยวว่างเดี๋ยวออกไปรับครับคือตอนนี้พี่อยู่ในเกมแล้วพี่ไม่เข้าเกมออกเกมบ่อยๆนะครับมันแหลก ก็ถือว่าแก่ไหมก็ไม่ได้แก่เนี่ยไอโซเนต เดี๋ยวไปล่าเป็ดยางก่อน พอได้เป็ดยางแล้วก็จะไปส่งไอ้ตรงนั้นแล้วก็จะเปิดทางเพื่อไปเอาเพื่อไปทำ quest เบ็ดไมโครโฟนนิดนึง ซึ่งกูว่าจำ quest ได้แค่ช่วงแรกนะ quest หลังๆกูจำไม่ได้แต่ว่ากูจะมาสอนแบบ ชั่วคราวเว้ย คือกูจะมาสอนแบบชั่วคราวเว้ยคือสอนแบบนิดนึงอ่ะ คือกูจะสอนแบบที่กูเข้าใจก่อนนะคือแล้วกูค่อยจะไปทำเพิ่มหาข้อมูลเพิ่มเลยตอนนี้คือกูหาข้อมูลไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมช่วย ครับน้องเองมีปลาไอ้ตัวนี้ไหมน้องไอ้เอ้ยไม่ดิเองมีของ craft เบ็ดอะไรไหมอ่ะ พี่ขอถามหน่อยนะเองมีของ craft เบ็ดอะไรไหมแบบของ craft เบ็ดอะ craft เบ็ดต่างๆอะ ต้องการแค่ชื่อเฟซ เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้รอก่อนกูอยู่ในเกมแล้วกูเปิดสองจอไม่ได้เปิดสองจอ stream มันจะ bug stream มัน bug เปิดสองจอเมื่อไหร่คือ stream bug ทันที เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ คือเองมีของ craft เบ็ดอะไรบ้างน้อง ถ้ามีลองเสนอพี่หน่อย โอเคเผื่อพี่อาจจะสนใจไงพอดีพี่กำลัง มีด้วย rainbow มีได้ rainbow หนึ่งอันมันให้กันไม่ได้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ จะจ้างโปรโมทร้านอ๋อจะจ้างกูโปรโมทร้าน คือมึงจะให้กูโปรโมทร้านไม่เขาให้สปอนกูไหมถ้าเขาถ้าร้านนั้นมาสปอนกูเดี๋ยวกูจะทำคลิปโปรโมทให้ระหว่างที่กูแบบว่าตัดคลิปลงช่องอะไรเงี้ย โอเคสวยได้ quest ครบแล้ว ได้ของครบแล้วไป ถ้าร้านเขาสปอนกูเขาร้านกูจ้างก็จ้างกูเดี๋ยวกูทำคลิปโปรโมทให้เลย คนที่ดูไลฟ์อยู่มีของทำเบ็ดอะไรไหมครับน้อง คนที่ไลฟ์อยู่มีของ craft เบ็ดอะไรไหมครับ ถ้าใครมีของ craft เบ็ดอะไรสามารถเสนอพี่ได้นะครับเบ็ดไอเบ็ดอันนี้ก็ได้พี่จะบอกให้ รับชื่อโอเคเดือน 80เอาเปล่าเดือนละ80อุ้ย ร้านมึงเกี่ยวกับร้านอะไรต้องกูต้องเสืบก่อนคือกูต้องละเอียดก่อน เดือนละ80
ที่จะมา
ก็ได้นะแต่ว่าร้านที่มึงทำเกี่ยวกับอะไรร้านไม่มันเป็นร้านมึงหรือว่าเป็นร้านคนอื่น ไม่มันเป็นร้านมึงหรือร้านไอ้แก่สุพรรณบุรี
บ้านน้อง
ร้านขายดีเกมแล้วร้านใครร้านมึงเหรอกูไม่น่าใช่ ร้านกูร้านมึงเลยเหรอเฮ้ย เอาดี ไอ้งอกูกลายเป็นพ่อค้าเกมเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดือนละ80ก็ได้แหละ แต่กูขอดูสเกลร้านมึงก่อนเดี๋ยวกูว่าจะหาวันเวลาว่างๆในการตัดคลิปลงซะหน่อย เดี๋ยวขอเวลาแบบอีกสักพักหนึ่งกูว่าจะนี่ละ เดี๋ยวกูรับงานก็ได้กูรับงานก็ได้แต่ว่าแป๊บนึงนะ อีเวนต์เกิดอีเวนต์เกิด เคเฮ้ยอีเวนต์เกิดอีเวนต์เกิดอีเวนต์วาเลนไทน์เกิดอีเวนต์วาเลนไทน์เกิด อีเวนต์วาเลนไทน์อีเวนต์วาเลนไทน์ อีเวนต์เอ็มอีเวนต์วาเลนไทน์เกิดอีเวนต์วาเลนไทน์เกิดเร็วๆบอกวาเลนไทน์เกิดเร็วๆไม่หรอกคือกูจะไปหาดอกไม้เว้ย ดอกไม้เพื่อเอาไว้ทำ quest ดอกไม้เพื่อเอาไว้ไปซื้อเบ็ดคิวบิดอะคิวปิดล็อต อะไรตัวเหี้ยอะไรเกิดอีก เกิดบ่อยจัง ทำไมตัวด้วยก่อนทำไมไอสิ่งที่กูอยากได้มันไม่เกิดบ้างวะมันเกิดจากตัวอะไรนะมันเกิดจากสิ่งกูยังไม่อยากได้ตอนเนี้ย คืออะไรมันจะเกิดก็เกิดตอนเนี้ยคือ กูอยากได้ไอสิ่งที่กูอยากได้อะตอนเนี้ย ผมมีนะพี่มีอะไรเหรอ ไม่น้องเองมีดอกไม้ครบสามอันไหมล่ะน้อง ถ้ามีครบสามอันพี่จะได้ไปฟาร์มแคนช็อกโกแลตได้ครบ25,000เองมีดอกไม้ครบสามอันไหมล่ะพี่จะได้ไปฟาร์มช็อกโกแลต25,000เลยเพราะตอนนี้พี่มีแค่5,000กว่าๆเองช็อกโกแลตที่มีแค่5,000กว่าๆเองแล้วซึ่งตอนนี้พี่ว่าพี่ต้องการสะสมของมีสองอันพี่สีอะไรบ้างน้อง พี่ไม่แค่สีแดงอะน้องคือพี่ โอมอ๋อพี่จีทักอะไรมา พี่มีแค่สีแดงสองพี่มีสีแดงประมาณสามอันนะสีแดงก็คือสีที่ได้จากการตก Love Storm อะ สีแดงพี่มีแค่สีแดงอะสีแดงที่เอาไว้ตก Love Storm อะ คือพี่มีแค่นี้จริงๆ แต่บอกว่าช็อกโกแลตฟาร์มโคตรยากเลยน้อง พี่พยายามหาช่องโหว่ให้ช็อกโกแลตฟาร์มง่ายๆอยู่ มีคนลงคลิปทำเบ็ดกีตาร์เนาะเฮ้ย มีเห็นไหมน้องเห็นปะแต่แกที่พี่เปิดหน้าต่างเนี่ยมีคนทำคลิปคลิปเบ็ดกีตาร์เนาะเห็นปะ ก็คือมีคนทำคลิปหนึ่งคลิปเมื่อไหร่คือมันจะไปดูกันหมดเว้ยมันก็ไปทำกันเว้ย โอมอะไรพี่อะไรจี้พี่ผมตอบไม่ได้พี่ผมเล่นเกมอยู่พี่ผมแหลกด้วย พี่จี้ใจเย็นก่อนพี่จี้มีอะไรก็มาบอกผมใน stream ก็ได้มั้งบางทีอะ ผมขาวอีกสอง ไม่ก็ ไม่รู้ตกตรงไหน ผมไอ้ขาดอีกสองโอ้โห พี่นึกว่าเองมีสองอันขาดอีกสองเหรอ เออถ้าเป็นสีอื่นนะน้องอะพี่ไม่รู้ว่าสีอื่นมันสีอะไรน้องพี่ไม่รู้นะว่าคิวอีไอ้ดอกไม้มันมีสีอะไรน้องที่น่ะ ไอ้สีหนึ่งอะตกได้จากตรงนี้อะ สีแดงอะตกได้จากการตก Love Storm สีหนึ่งอะตกได้จากการเห็นไหมเอ็งเห็นบ่อที่พี่ตกว่าบ่อเนี่ยมันเกิดโอกาสเกิดน้อยมากน้อง จำพี่ได้ไหมจำได้ครับจำพี่จีได้ อ่ะดอกไม้อันที่สองคือตกได้จากไอ้บ่อเนี่ยบ่อที่พี่ตกอยู่นะมันเป็นบ่อจำกัดเว้ยคือมันจะมาตอนไหนก็ได้เว้ย บ่อส่วนอันสุดท้ายอันนี้อันสุดท้ายหายากมากอันสุดท้ายคือตกตรงไหนก็ได้ของเกาะอีเวนต์น้อง ดอกไม้อันที่สามตกตรงไหนก็ได้เลยของเกาะอีเวนต์อ่ะมันมีโอกาสได้แต่ว่ามันคือ1 ใน 1,000ครับน้องก็คือมึงตกไป1,000ครั้งมึงการันตีได้หนึ่งดอก อ่ะพี่จะบอกให้ว่าช่วงเรื่อง lucky ไม่เกี่ยวนะน้อง อ่ะพี่ขอเกริ่นไว้ก่อนนะไออีเวนต์พวกเนี้ยในการหา item พวกเนี้ยคือ พวก lucky หรือว่าพวกโชคมันไม่เกี่ยวมันไม่ชัวร์นะน้องคือมันต้องตกไปเลย1,000ครั้งอ่ะ ซึ่งมันใช้เวลานะถ้าใครมีเวลาก็ทำไปเลยแต่พี่ไม่ค่อยแต่พี่เป็นคนที่เวลาน้อยนะคือพี่มีหลายอย่างที่ต้องทำ ถ้าใครทำได้ก็ทำเลยครับน้องเดี๋ยวพี่จะได้อาศัยทำด้วย พอดีว่าตอนเนี้ยคือพี่มี candy ไม่พี่มีช็อกโกแลตไม่ถึง25,000เลยพี่มีแค่5,300กว่ามันน้อยอ่ะ นะคือพี่ตกไปแล้วพี่ไม่ได้นะไม่รู้ว่ามันหนึ่งในเท่าไหร่นะน้อง พี่ไม่รู้ในบอร์ดนี่คือหนึ่งในเท่าไหร่น่าจะ1 ใน 100มั้งไอ้บอร์ดน่ะ คืออันนี้จำไม่ได้จริงไม่รู้ในบอร์ดอีบอร์ดนั่นเองโทษทีพี่ไม่ว่างพี่ไม่ว่างไม่เป็นไรพี่ผมก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ว่าคือตอนเนี้ยคือพี่เฮ้ยปิดกูเดี๋ยวค่อยตอบพี่แล้วกันช่วยผมทำเบ็ดเคียวหน่อยเคียวดำหรอพี่ช่วยเองไม่ได้อะน้อง เฉพาะ quest สกายล่านี่คือเออตกสกายล่านี่คือพี่ไม่ไหวว่ะน้อง คือพี่ทำฟาบรูพี่คือพี่ ขาแค่เกิด คือพี่ทำฟาบรูเสร็จไปพี่ก็เหนื่อยมากแล้วน้องคือพี่ต้องใช้ซังเคนตกซัฟาตกไอ้สกายล่า เหนื่อยมากจริง เออตกตั้งนานเพิ่งได้ของอีเวนต์ อีเวนต์จะหมดแล้ว ไม่ไรครับปล่อยปล่อยปล่อย มันจะหมดก็คือหมด ตอนนี้5,400แล้ว เอากูเผลอไปเอาปักเป้าออกเฉยคืออะไรกูเนี่ยเออกูเบลอร์ โถ่พี่เริ่มเบลอแล้วน้องพี่เริ่มเบลอแล้วนี่อันนี้คือกูเบลอแล้วเบลอหนักมาก คือเกมพี่ค่อนข้างแกรกนะเซิร์ฟพี่น้ำบนเกิดไหมเกิดครับเกิดครับเซิร์ฟพี่น้ำบนเกิดครับ ไม่น้องอันนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนพี่ครับน้องเองเข้ามาไม่ได้หรอกคือพี่อยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนพี่ ที่พี่ใช้เซิร์ฟวีเพื่อนพี่คือพี่มีเหตุผลนะคือน้องมันคือเกมมัน lag มากถ้าพี่ stream ไปด้วยแล้ว ตอนนั้นคือพี่ก็ค่อนข้างปวดหัวอยู่ stream มันจะ lag ครับน้องถ้าพี่แบบไปเล่นเซิร์ฟบูมตอนนั้น พี่เลยต้องใช้เข้าเซิร์ฟวีเพื่อนก่อนเพื่อเป็นการแก้การเกม lag เว้ยเกม delay หนักมาก เอาเกาะไปไหนแล้ววะ ไอ้เกาะเล็กๆที่กูเจอเมื่อกี้ไปไหนละมันอยู่แถวๆมาสโคปโอ้โห มึงจะเกิดมาทำอะไรอีเวนต์นี้ไม่อยากได้เลย มันอยู่แถวมาสโคปเว้ย กูขับผ่านมาแล้ว กูไม่มีไอ้กุญแจเซฟอะดิเสียดาย กูรอเช้าก่อนนี่อ่ะ มองง่ายหน่อยตอนเช้าอ่ะแล้วมันตอนดึกไอ้เหี้ย เทเลมอน ผมขอปลาหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปขายนะครับพี่ไม่มีปลาราคาพี่ไม่ค่อยมีปลาราคาสูงๆเลยครับน้องขอโทษนะ ปลาราคาสูงๆพี่เอาไว้ใส่อควาเรียมอะน้อง ที่เหลือพี่ก็ไม่มีอีกแล้วอะ ตอนนั้นคือพี่ก็เงินพี่ก็กลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้วตอนนั้น อู้ นกหวีดเรียกคอรัสโซบูดากอน คือพี่ก็เสียเงินไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะ หลังที่พี่เล่นอยู่อะ หลังที่พี่เอารีของเพื่อเอาของไปส่ง quest ต่างๆพี่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ คือก็เหนื่อยเหมือนกันอะบางทีอะ ลองขับตรงไปกันดิอาจจะเจออาจจะเจออาจจะเจอ ไอ้เกาะเล็กๆนั่นไปไหนแล้วกูเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้เหี้ยกูหาของไม่เจอ เนี่ยกูหาเกาะเหี้ยนั้นไม่เจอแต่กูเริ่มหงุดหงิดแล้ว ผมชื่อนะอ่ะฮะ กูเริ่มหงุดหงิดแล้วกูเริ่มหงุดหงิดมากๆแล้วหาไม่เจอเกาะมันหมอก เหี้ยกูเปิดสภาพอากาศเคลียร์ก็ได้วะ โทเทมเคลียร์ครับเคลียร์สภาพอากาศ เออปลอดโปร่งขึ้นหน่อยเหี้ยแต่ก็ยังหาไม่เจอเหมือนเดิม เกมกากากไอ้เหี้ย เออนี่ป่ะนี่ป่ะ เกาะอะไรรู้น่าจะเกาะนี่แหละจำชื่อ มันผ่านได้อยู่ เออเกาะนี้จริงด้วย แล้วทำไมกูยังใส่ของไม่ได้อ่ะ โอ้ยกูค่อยไปดูเดี๋ยวโอ้ยก็ได้วะ เดี๋ยวกูค่อยไปดูคลิปที่หลังนะน่าทำไมพี่ใส่ของไม่ได้วะน้อง เนี่ย คือกูใส่ของไม่ได้ คืออะไรคือกูไม่เข้าใจคือกูทำอะไรผิดไปเปล่า เนี่ยกูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าหรือมันต้องมีสภาพอากาศของมันด้วยนี่คือกูไม่รู้นะ กูเริ่มอยากจะปิด stream นะกูท้อ ผมเล่น จอนไหมครับเนี่ย น้องรอก่อนครับน้องต้องมีการรอด้วยน้องเราต้องมีการอดทนตั้งหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปดูคลิปสอนทำดีกว่า เอาว่าเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์นะครับเดี๋ยวพี่รับ add นะครับน้อง เดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์ละ เดี๋ยวพี่รับเพื่อนให้พี่จะไปละ เฮ้ยเหนื่อย โอเคนะสองคนเลย รับ เพลงเฟซมึงชื่ออะไร ก็ได้ พี่ครับเล่นทิ้งไว้ พี่ไม่รู้เลยคนใน stream มันน้อยครับพี่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าพี่จะ stream ต่อดีไหม คนมันน้อยเกินในเฟซกู อยู่จอนะพี่ อะไรคืออยู่จอ อ่ะอันนี้ชื่อเฟซกูไอ้แก่เร็วๆรีบรีบรีบ add กูจะไปแล้ว ว่าจะไปลง rank RoV สักหน่อย มึง cap ชื่อก็ได้เลยว่ามึงค่อยกอ stream มาดูที่หลังก็ได้ ยูจีเหรอจุ ฮะ มึงค่อยกอ stream มาดูกัน อยู่ต่อนะพี่ พี่ก็ไม่รู้เลยพี่ตั้งใจว่าพี่จะไปลงดันลง rank RoV สักหน่อย โย่ไอโอมมึงไปไหนมาหลายวันเลยเฮีย กูก็ไม่เข้าใจว่า FC กูไปไหนหลายคนเลยเฮีย กูไม่เข้าใจเลยว่า FC กูไปไหนหลายคนเฮียเดี๋ยวกูว่าจะปิด stream นะเดี๋ยวกูว่าจะมาไลฟ์ใหม่ตอนเย็น อาจจะพี่ก็กูอาจจะมาไลฟ์ใหม่ไม่ช่วงเย็นก็วันพรุ่งนี้อันนี้ก็ไม่รู้กันคือกูว่า ตั้งใจว่าคือกูจะรอ4 โมงเว้ยคือกูเล่นอากูจะไปลง โหมด challenge RoV เว้ยตอน4 โมงตอน4 โมงของวันเนี้ยโหมด วันศุกร์กูไปเข้าค่ายอ๋อโอเค ผมไม่มีเพื่อนเล่น พี่ก็เดี๋ยวพี่ก็จะไปพี่ตั้งใจว่าพี่จะรอ4 โมงแล้วพี่ก็จะไปลงโหมด COV ของ RoV เว้ยจำได้ไหมครับโอ้ทำไมตอนกูจะปิดไลฟ์ทำไมคนมันมากันเยอะจัง ทำไมตอนกูจะใกล้ปิดไลฟ์คนมันมาเยอะจังเลย เอาเป็นว่าน้อง ใครมีของ craft เบ็ดต่างๆในแบบฟิตเดี๋ยวพี่จะโพสต์ชุมชนไว้นะน้อง เดี๋ยวพี่จะโพสต์ชุมชนว่าพี่ต้องการอะไรบ้างศุกร์13กูรู้แล้วกูไปเล่น Slasher มาแล้วโคตรแรงไอ้เหี้ยแต่เล่นยาก เดี๋ยวกูจะโพสต์ชุมชนไว้ว่ากูต้องการของทำเบ็ดอะไรบ้างเว้ย ถ้าใครมีก็สามารถติดต่อกับกูได้หรือว่าใครมีของทำให้คือกูตั้งใจจะทำเบ็ดให้ครบ100%นะ คือประมาณสี่คือกูว่าจะไปลง rank RoV เพื่อเก็บประสบการณ์ก่อนพอดีว่ากูอะ ถ้าใครอยากเล่นไอ้ใครหรือว่าพี่จะ stream เล่น RoV ดีไหมก็ได้แหละ เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะน้องเจอกันใหม่